พบกับบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซล เต็นท์รถยนต์มือสอง จำหน่ายรถยนต์มือสองทุกชนิด เรามีทั้งหมดกว่า 6 สาขา โดยสาขาแรกเราตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ติดโลตัสทุ่งสง มีรถให้เลือกมากมาย สาขาที่ 2 เราตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง ถนนคลองหลวง เชิญเข้ามาแวะชมกันได้ มีรถให้เลือกมากมายและโปรโมชั่นดีๆ สาขาที่ 3 ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง ถนนคลองหลวง อยู่ตรงข้ามวัดพระธรรมกาย มีรถให้เลือกมากมายเช่นกัน และโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบ สาขาที่ 4 และ 5 เราตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ถนนพหลโยธิน จังหวัดปทุมธานี ส่วนสาขาสุดท้าย เราตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง ถนนคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เชิญเข้ามาเลือกมาชมรถยนต์มือสองดีๆกับทางเราได้ทุกสาขา